ของชำร่วยงานแต่งควรเป็นอะไรดี แนะนำนี่เลยร่มบริษัทธนาค้าร่มรวยร่มเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีและยังสามารถใช้งานได้จริง มีความหมายที่ดีๆ ร่มหมายถึงร่มเย็นเป็นสุข และร่มตัวนี้ยกตัวอย่างเช่นร่มพับแฟชั่นเกาหลี มีลวดลายที่น่ารักสดใสสวยงาม สามารถใช้แจกได้ ทุกเพศทุกวัยถือแล้วเป็นแฟชั่นนะคะ ตัวนี้ด้านในมี ยู วี สีดำเคลือบป้องกันแดดและฝนได้ดีเยี่ยมเป็น สอง เท่ากว่าร่มปกติทั่วไป โครงก้านตัวนี้เป็นโครงก้านตัวใหม่ที่สามารถยืดหยุ่นได้ คุณภาพสินค้าดีมากๆ เมื่อพับแล้วเหลือประมาณ เก้า นิ้ว ใส่กระเป๋าพกพาไปใช้ที่ไหนก็สะดวกสบาย เป็นอันที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับของชำร่วยงานแต่งที่สำคัญธนาค้าร่มรวยบริการพิมพ์สติกเกอร์งานแต่งให้ฟรีและติดให้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศไทย ร่มไม่ได้มีแค่ร่มพับแฟชั่นเกาหลีอย่างเดียวนะคะ ยังมีร่มญี่ปุ่น ร่มพับสามตอน ร่มไม้เท้า ร่มสายรุ้ง ร่มขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรได้สั่งซื้อ สามารถสั่งซื้อได้ที่ธนาค้าร่มรวยโทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะคะ ไลน์แอดสั่งซื้อสินค้าตลอดออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอท ที ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 ค่ะ